และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
ตัดด่านพี่เจอทุกวันอยู่แล้วนะไอ้ตัดด่านเนี่ย ตัดด่านมันเจอทุกวันอยู่แล้วปกติ ใส่ด่านมาแล้วก็ตัดด่านกันเอง เป็นปกติ สวัสดีสวัสดี เอ้า เฮ้ยแข็งเลยว่ะไอสัตว์ลงจากเสากูแข็งเลยของจริงเคสกูชอบว่ะ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จหรอกนะ เฮ้ยหายไปไหนวะ ตึกไปฉายหรอ เฮ้ย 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 เป็นไง เดี๋ยวใบล่างกล้าม เบ่งกล้ามอัดเซอร์ สวัสดีครับน้องแก้ว เปิดอันล่างสุดทำอะไรได้เปิดอันล่างสุด ลงคลิปไปลองไปดูคลิปอันล่างสุดคือแขวนแล้ว แขวนเสาขาวแล้วจะเห็นเครื่องที่ปั่นไปเยอะสุดครับ แล้วก็ถ้าเกิดแขวนเสาไหนที่ไม่ใช่เสาขาวเวลาหลุดจากเสาจะ เสานั้นจะกลายเป็นเสาขาว
พีเบนซ์
ขอเดโม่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 
กล้ามใหญ่จัด คือกล้ามใหญ่แต่ตัวเล็กอะมึงดูดิตัวแบบ ตัวเล็กอะ กล้ามใหญ่เกิน ขอ demo ขอบคุณเรท50ครับใครอะ น้องแจนเหรอ หรือใครอะ แจนจ้า กลัวบี กูไม่กลัวควยไรทั้งนั้นแหละ เข้าใจไหม เอ๊ะ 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 อ้าวเฮ้ย เอ้ยเอากลับมาแล้ว เฮ้ย ไอ้สัส โอ้ กูรอห้องตั้งนานไอ้เฮียนี่ไม่เล่น พับจอเล่นเฟซเพลินไปหน่อย ใช่ไหม กูดูทรงแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอพลังเดอะไบร่างกล้ามไปหน่อย รู้สึกว่าคุณ stream อยู่เลยมาช้าเขา stream แล้วเหรอ สรุปเขาเป็นคนจีนปะวะ ใครในกี่หักนิ้วหลังตีเสร็จมีแน่ๆไอ้เหี้ยมันอาจจะไม่ได้มาเป็น killer ก็ได้นะบอกก่อน อาจจะมาเป็นแค่ skin ก็ได้นะ โอ้โหนี่จุติเยอะนะเนี่ย ห้าวขนาดนั้นเลยเหรอ ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่าเราอะ ท่านแน่ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่าเหรอฮะ สวัสดีครับชิบะบอย ไปนอนโรงพยาบาลมา เอ้าทำไมทำอย่างนั้นล่ะเพื่อน ชีวิตมันจะหาไม่เอานะ ชีวิตมันจะหาไม่เอาเด้อ เฮ้ย เนื้อมันเข้าไม้เฮียคนทำไมวิ่งออกจากไม้วะผมงงวะ ผมครมมีคนวิ่งมาแล้ว มึงนั่นแหละที่กูต้องการบอกเลย ไปนอนโรงพยาบาลมาเศร้ามากเป็นไรอะครับ ยังดูพี่ stream ไม่จบเลยไปอะไรอ่ะ ก็เข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ เคเทรดเฟดก็มา ผมจะเดินตีเขานะครับเพราะว่าเขา trade phase ไปโดนตีทีเดียวล้ม add-on แดงอันนี้เพิ่มความเร็วพุ่งครับ แล้วก็เวลาพุ่งจะหันหน้าได้เยอะ นั่นกดเข็มไปแล้ว เทรดเฟดเหรอ คนรักเพื่อนจะต้องตายก่อนเสมอ จำไว้ นี่คือกฎเหล็ก โอ้ ติดเชื้อในกระแสเลือดเหรอติดเชื้อในกระแสเลือดเลยเหรอ แล้วมันเป็นได้ไงครับ อันตรายปะน่าจะอันตรายแหละ เยียดเท่เท่จัดเลยว่ะ โคตรเท่เลยเพื่อน เท่เกิน Add-on แดงสามพุ่งดียังไงมันเข้ามาไม่ทันเนี่ยเห็นปะ พุ่งแรกมันพุ่ง 10% จังหวะที่เขาจะวนไม้เนี่ย ยึกยักยักพุ่งมานี่ปุ๊บเข้ามาไม่ทัน มันทำให้เซอร์เข้ามาไม่ทัน